วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราครบ เก้าสิบแปด ปี ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าออมสินเพื่อการออมเงิน ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยเงินฝากประจำเนี่ย สิบเอ็ด เดือนเนี่ยจึงได้เกิดขึ้น การให้อัตราดอกเบี้ย Step Up เองเนี่ยผมอยากจะเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็จะสอดคล้องกับผลิตภัณฑ์นะฮะที่เราได้รับรางวัล ไอ ดี ซี นะฮะที่ประเทศสิงคโปร์นะฮะคือเป็นดอกเบี้ย Step Up และ unwind เงื่อนไขต่างๆ อย่างเงินฝากประจำเนี่ย สิบเอ็ด เดือนเองเนี่ยเหมือนกับประเภทหนึ่งของของฝากประจำซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่อาจจะถูกลืมไปนานพอสมควรนะในเรื่องฝากประจำของธนาคารออมสินด้วยเหตุนี้เองเนี่ยเราจึงถือโอกาสเฉลิมฉลอง เก้าสิบแปด ปีนะฮะในวันนี้เองเนี่ยออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็อยากจะเรียนว่า สาม เดือนแรกเนี่ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อสามเดือนต่อมาเองเนี่ยก็ตกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สาม เดือนต่อมาเองเนี่ยตก สามจุดห้า ส่วนเดือนที่ สิบ และ สิบเอ็ด นะฮะจะตกที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ average อัตราดอกเบี้ย สิบเอ็ด เดือนเนี่ยนะฮะเฉลี่ยแล้วจะได้ที่ประมาณ สามจุดเจ็ดสองเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
สำหรับในปีนี้ค่ะ ทางธนาคารออมสินได้เตรียมสิ่งพิเศษมอบให้กับลูกค้า และผู้ที่รักในการออม ด้วยผลตอบแทนที่คุ้มค่า อีกทั้งยังมีผลิตภัณฑ์ใหม่ เงินฝากประจำ สิบเอ็ด เดือน ซึ่งออกเฉพาะวาระพิเศษนี้เท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ท่านใดที่มาเปิดบัญชีประเภทใดก็ได้ตั้งแต่ สองร้อย บาทขึ้นไป ท่านจะได้รับกระปุกออมสินช้างออม ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยค่ะ
ธุรกิจน้ำมันวันนี้นะครับซึ่งซึ่งเราก็คงเริ่มต้นมาขายน้ำมันนะนะ Fuel for Car เนี่ยแต่ว่าการใช้ชีวิตของคนวันนี้นะครับในความคาดหวังของคนวันนี้เนี่ยมันมัน go beyond ไอ้ไอ้น้ำมันละ ไอ้ไอ้น้ำมันอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการเวลาที่เขาไปอยู่ในปั๊มน้ำมัน ที่เขาจะจอดเข้าไปเติมน้ำมันนะครับเพราะว่าไปคนครอบครัวคนหนึ่งก็จะเข้าห้องน้ำอีกคนก็อาจจะต้องแวะขอซื้อขนมซื้ออะไรต่างๆเป็นต้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยปตท.เองเนี่ยมันก็เริ่มมี concept ที่เรียกว่า พี ที ที Life Station ก็คือว่าเอ๊ะเออ มันเพื่อจะตอบสนองไอ้ไอ้ความหลากสไตล์ของแต่ละคน คือคนที่จะเข้าไปในปั๊มปตทเนี่ยก็คงจะต้อง มีการบริการมีสินค้ามีสิ่งต่างๆที่เขา อยากจะได้ซึ่งก็มีความหลากหลาย
ปตทเนี่ยนะครับ ร่วมงานกับทาง เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยมาเป็นเวลา แปด ปีแล้ว ก็ตอนแรกๆก็คือว่า ต่างฝ่ายต่างก็มามาลองลองทำธุรกิจด้วยกันนะครับ เพราะว่า สถานีบริการ น้ำมันเนี่ยนะครับมันวันนี้มันมันไม่ได้เป็นเป็นแค่แค่จุดที่เราจะไปเติมน้ำมันละนะครับเป็นจุดที่ ผู้โดยสารหรือว่าแม้แต่แม้แต่คนที่อยู่แถวแถวปั๊มน้ำมันเนี่ยก็ใช้เป็นจุดที่มาใช้ชีวิต นะครับทีนี้ convenience store เนี่ยมันก็ตอบคำถามได้นะครับ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับว่าเอ๊ะคนที่เข้ามาในปั๊มน้ำมันเนี่ยนอกจากจะมาเติมน้ำมันเข้าห้องน้ำแล้วเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะมาซื้อของของด้วย จะช่วยเสริม ปั๊มปตทให้ให้สมบูรณ์ขึ้นครับ
คุณผู้ชมครับมาติดตามแนวโน้มสำหรับที่อยู่อาศัยประเภทคอนโดมิเนียมที่อยู่ตามแนวรถไฟฟ้าและรถไฟฟ้าใต้ดินที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาพอมาถึงปีนี้จะลดความร้อนแรงลงหรือไม่ถ้าใช่เป็นเพราะอะไรครับ แนวโน้มของอาคารชุดตามแนวรถไฟฟ้าและรถไฟฟ้าใต้ดินรวมทั้งส่วนต่อขยายยังมีแนวโน้มที่ดีไหมครับ
ก็ยังเป็นความต้องการของผู้ซื้อที่แท้จริง
ยังไงก็ยังต้องการ
ยังต้องการอยู่ แล้วก็จะยังไงก็ยังขายได้อยู่ นะครับ เพราะว่าความสะดวกในการเดินทางเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญของการที่จะตัดสินใจซื้อ
ยิ่งน้ำมันแพงจะเป็นตัวกดดันให้คอนโดโซนแบบนี้ยังดีอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ยังยังดีอยู่ครับจะยังไงก็แล้วแต่ผมคิดว่าจากนี้ไปคอนโดที่อยู่ในแนวรถไฟฟ้าทั้งหลาย ยังขายดีอยู่ ยกเว้นว่า รถไฟฟ้าที่วิ่งออกนอกเมืองแล้วนะครับ อันนี้คงต้องมาพิจารณาให้ลึกเข้าไปนิดนึง
ว่า
เพราะว่าการเดินทางเนี่ยถ้าเส้นทางมันยิ่งไกลเข้าไปเท่าไหร่ นั่นหมายถึงค่าค่าโดยสารจะต้องแพงขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคอนโดที่เกิดอยู่ในแนวรถไฟฟ้าที่อยู่ห่างไกลตัวเมืองนะครับ
อืม
ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นคอนโดนะครับ
อืม
น่าจะเป็นทางเลือกของบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์
มากกว่า
มากกว่าถ้าคอนโดยังไงก็แล้วแต่คนจะอยู่ในเมือง
ฮะ ครับ
ถ้าไม่ใช่เป็นในในเมืองนี่ผมคิดว่า โอกาสที่จะประสบความสำเร็จนี่น่าจะต่ำกว่า
ครับ
ครับจะสามารถเชิญฮะ
ก็ประเด็นก็คือว่าถ้าดูแผนจราจรแผนการขนส่งพัฒนาแนวรถไฟฟ้าในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยผมเคยเห็นแผนของสนขเนี่ยอนาคตอีกสักสิบปีข้างหน้าเนี่ย
ครับ อืม
มันมีเกินกว่าสิบสายนะไม่ได้มีแค่หกเจ็ดสายนะมีเยอะ
แล้วฮะ อืม
อันนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่นะ สายต่างๆสารพัดสีเนี่ยกระจายไปรอบกรุงเทพเนี่ยอนาคตเนี่ย
อืม
ไม่ว่าท่านจะอยู่ในอำเภอ ไหนหรือเขตไหนของกรุงเทพปริมณฑลเนี่ย
ครับ
ก็จะอยู่ในรัศมีที่ใกล้รถไฟฟ้า
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีทางเลือกมากขึ้น
ครับ
ปัญหาอยู่ที่ว่าคนจะซื้อที่อยู่อาศัยเนี่ยต้องการใช้ประโยชน์จากมันเดี๋ยวนี้ปีนี้หรือจะรอไปอีกสิบปีห้าปี
อืม หรือต้องการจะซื้ออนาคต
อาจจะต้องซื้ออนาคตนี้ก็ขึ้นอยู่ตรงนั้นถ้าบอกว่าจะซื้อแล้วอยู่เลยเพราะว่าไม่ไหวแล้วน้ำมันแพงต้องการจะอยู่เลยเนี่ย
อืม
ก็ต้องไปเลือกทำเลในโครงการแนวรถไฟฟ้าที่มันเห็นจริงๆ
อืม
ก็คือสร้างเสร็จแล้วหรือว่าจะเปิดในปีหน้าในปีที่ท่านต้องการที่จะซื้ออยู่
อืม ครับ
แต่ถ้าหากว่าต้องการซื้ออยู่ปีหน้าแต่ว่ารถไฟฟ้าเสร็จอีกห้าปีอย่างนี้ก็ไม่ก็ไม่แมทช์กัน
คอนโดมิเนียมในแนวรถไฟฟ้ากับรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยยังไปได้อยู่
ครับ ยังไปได้อยู่
แต่มีข้อแม้
มีข้อแม้คราวนี้ก็คือออกไปนอกเมืองอย่างที่คุณดำรงว่าเนี่ยก็
อย่าไกลเกินไป
ไม่ก็ไม่ไกลเกินไปแล้วก็ แม้กระทั่งแนวราบก็ยังได้คือไม่จำเป็นต้องเป็นคอนโด
อืม คอนโดอืม
หรือไม่จำเป็นต้องเป็นคอนโดสูง
ครับ
นะเพราะว่าเราบอกว่า ถ้าหากว่าคอนโดมันมีมากเกินไปคนอาจจะอยากอยู่ทาวน์เฮาส์เพราะอย่างน้อยทาวน์เฮาส์เนี่ยนะมันก็มีบริเวณที่เป็นที่จอดรถของตัวเอง
<laughs> ใช่ใช่
ถ้าเป็นคอนโดเนี่ยก็ต้องไปเสียค่าจอดรถด้วยนะหรือว่าต้องไปแย่งกันจอด
ถ้าทาวน์เฮาส์เนี่ยมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินด้วยนะ
มีกรรมสิทธิ์ที่ด้วยครับ
ไม่ต้องเป็นกรรมสิทธิ์ร่วม
ใช่ครับ
<laughs> ครับ
ก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งก็จะมีเพื่อนบ้านแค่สองข้างแต่ไม่มีข้างบนอ่าไม่มีข้างล่างนะครับก็มีแค่สองมิติไม่ใช่มีสี่มิติ
ครับ
นะครับคนรุ่นใหม่ๆอายุสามสิบบวกลบที่มีอยู่คอนโดเนี่ยก็จะเริ่มตั้งกระทู้ตั้งห้องแชทสนทนากันระหว่างคนที่อยู่ในคอนโดเดียวกันก็ตั้งกระทู้คุยกันหรือว่านัดพบปะเจรจาคุยกันเสาร์อาทิตย์ก็มีทำกิจกรรมร่วมกันฟิตเนสว่ายน้ำก็ก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามถึงแม้จะอยู่ในคอนโดเนี่ย
อืม อ่า ครับ อืม ครับ
คนก็ยังอยากจะมีสังคม
อืม
ด้วยเหมือนกัน
คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้จะให้ฟังเสียงของประชาชนทั่วไปนะครับว่าเหตุผลหรือความชอบในการเลือกอยู่บ้าน หรือไปเลือกอาศัยในอาคารสูงอย่างคอนโดมิเนียมเนี่ยเป็นเพราะอะไรกันแน่ ชอบความเป็นส่วนตัวชอบกรรมสิทธิ์ส่วนตัวก็เลยเลือกอยู่บ้าน หรือว่าชอบอยู่ที่สูงสูงชอบวิวดีๆ ที่ยุงบินไปไม่ถึงก็เลยเลือกคอนโดมิเนียมเนี่ยเหตุผลต่างๆของแต่ละท่านนี่เป็นเพราะอะไรกันแน่ ไปฟังกันเลยในช่วงนี้ครับ
คอนโดมันเหมือนมันดูแลง่ายกว่ามั้งครับเพราะแบบอาณาเขตห้องเราก็อยู่แค่เนี้ยครับแล้วส่วนที่จอดรถหรือส่วนอื่นๆเขาก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างถ้าเป็นหมู่บ้านอะไรเงี้ยครับ ทั้งบริเวณบ้านทั้งสวนทั้งอะไรเราต้องดูแลหลายอย่างครับคอนโดไม่ต้องดูแลเรื่องสวนมันคงสะดวกกว่าครับ
มันสะดวกนะคะ การเดินทางสะดวกแล้วว่าเข้าไปข้างในทุกอย่างเซ็ตเสร็จเรียบร้อยอะไรอย่างนี้เราก็เลือกแค่เลือกว่าเราชอบชอบสไตล์ไหนอะไรอะไรอย่างนี้พวกนี้
มันอยู่ใกล้ตัวเมืองอะค่ะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความสะดวกอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะในการเดินทาง
อยู่อยู่ชั้นไหนอะคะคอนโด
อืมตอนนี้อยู่ชั้นหกอะค่ะ
ชั้นหกเนาะแล้วแล้วพี่กลัวไหมเกี่ยวกับว่าถ้าจะมีแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็กลัวก็กลัวบ้างเหมือนกันนะคะพอพอเริ่มมีแผ่นดินไหวครั้งที่แล้วอะค่ะ แต่ก็ยังมั่นใจอยู่ว่าคงไม่น่าจะเป็นไร
อ๋อ
ค่ะ
ค่ำคืนนี้ไม่มีจันทร์ไม่มีดาวหรือแม้แต่แสงไฟ แต่ทำไมโลกจึงสว่างและเจอจ้า เพราะเธอแกร่งกล้า อยู่ภายในก็เพราะมีความฝัน ของเธอ
เรามุ่งมั่นจุดประกาย ให้กับทุกศักยภาพของเด็กไทย
ดาวดวงนั้นจะเป็นของเธอ
ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ถ้าคุณคิดจะเอารถของคุณไปแลกสินเชื่อ และกำลังตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนดี
แวะมาคุยกับเราก่อนตัดสินใจกับสินเชื่อรถให้เงินกสิกรไทย ได้เงินเร็วดอกเบี้ยต่ำ
จากเครือธนาคารกสิกรไทย
ช่วง เรื่องรถเรื่องเล็ก
สำหรับรถยนต์อีโคคาร์นะครับณปัจจุบันนี้ก็ได้รับความนิยมมากขึ้น เนื่องจากว่ารถยนต์หลายค่ายก็ผลิตรถยนต์ขนาดเล็กลงมานะครับเพื่อให้หนึ่งคือมีน้ำหนักเบาขึ้น แต่ก็ยังมีความแข็งแรงอยู่นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ก็มีขนาดเล็กลง เพื่อให้การใช้งานในเมืองเนี่ยมีความเหมาะสม เนื่องจากว่าเราใช้งานในเมืองเนี่ยเราไม่ได้ใช้เราไม่ได้ใช้ความเร็วสูงนะครับฉะนั้นเนี่ยรถเล็กคือหนึ่งประหยัด ในเรื่องของน้ำมันสองก็คือเวลาที่เราไปที่จอดรถก็จะจอดรถได้ง่ายนะครับฉะนั้นความน่าสนใจของรถยนต์อีโคคาร์ณปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าได้รับความนิยมค่อนข้างสูง เนื่องจากว่า ใช้ง่ายนะครับใช้คล่องนะครับแล้วก็ประหยัดในเรื่องของน้ำมัน เนื่องจากว่าโดยหลักเกณฑ์แล้วเนี่ยรถยนต์อีโคคาร์เนี่ยควรจะมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลลิตรนะครับฉะนั้นเนี่ยน้ำมันหนึ่งถังเนี่ยในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผมคิดว่าอาจจะเติมกันแค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่ารถยนต์อีโคคาร์เนี่ยมีความน่าสนใจตรงที่ว่าหนึ่งคือประหยัดน้ำมันสองก็คือว่า ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเนี่ยก็ถูกลงด้วยนะครับไม่แพงเหมือนกับรถใหญ่หรือรถขนาดกลางในอดีตหรือในในก่อนหน้านี้ที่เราใช้ใช้กันมานะครับ
ถ้าคุณคิดจะเอารถของคุณไปแลกสินเชื่อ และกำลังตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนดี
แวะมาคุยกับเราก่อนตัดสินใจกับสินเชื่อรถให้เงินกสิกรไทยได้เงินเร็วดอกเบี้ยต่ำ
จากเครือธนาคารกสิกรไทย
หลายคนยืนหยัดชีวิตด้วยการเดินไปข้างหน้า แต่ผมเลือกที่จะก้าวไปด้วยการวิ่ง วิ่งไป ซ้อมไป แล้วชัยชนะเล็กๆ ในครั้งแรกก็สอนให้ผมเข้าใจว่ากำลังวิ่งไปเพื่อใคร เพื่อโรงเรียน เพื่อจังหวัด และเพื่อประเทศชาติ ธนาคารโรงเรียนสร้างวินัยให้กับผมทั้งการวิ่งและการออม
วิ่งหนึ่งในเก้ากีฬาธนาคารโรงเรียนจากธนาคารออมสิน
คุณผู้ชมครับ ติดตามรายการเป็นเงินเป็นทองมาจนถึงตอนนี้แล้วก็คงจะเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับว่าตกลงแล้ว